เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพรานสองคน ซึ่งอาศัยหากินอยู่ในผืนป่าทุ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาของคนในพื้นที่ พรานดูกับพรานเลี้ยงซึ่งเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้าไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยมากนัก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของพรานทั่วไป เหลือกระทั่งพรานทั้งสองที่ไม่อยากให้มีคนเข้าไปเป็นภาระของกันและกัน แม้ว่าจะเป็นพรานด้วยกันก็ตามที แต่ก็มีอยู่บ้างที่เมื่อพบเจอกับสัตว์ใหญ่ๆจะได้ชักชวนกันเข้าไปดักยิงด้วยกัน อย่างเช่นกระทิงป่าที่ไม่สามารถจะชำแหละคนเดียวได้ไหว แต่ก็นานๆถึงจะได้มีโอกาสได้ไปร่วมกันแบบนั้น ครั้งหลังสุดก็เกือบจะ3 เดือนมาแล้ว ที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงวัวแดงได้ตัวหนึ่ง ที่พรานเลี้ยงแกเข้าไปเจอมา จึงได้กลับมาชักชวนพรานดูให้เข้าไปล่าวัวแดงด้วยกัน เพราะจุดที่พบนั้นต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นวันกว่าจะถึงที่หมาย จนใช้เวลานั่งห้างอยู่ในป่าถึง2 คืน กว่าจะได้วัวแดงตัวที่เห็นผ่านมาบริเวณเส้นทางเดิม ถึงจะได้ยิงวัวแดงตัวนั้นได้สำเร็จในที่สุด ทั้งคู่ก็ช่วยกันชำแหละและทำแคร่หามออกมาจากป่า เอาเฉพาะส่วนที่ต้องการ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่น้อยเลยสำหรับพรานทั้งสองคน มีเนื้อไว้กินได้เกือบครึ่งเดือน โดยที่ไม่ต้องออกไปล่าสัตว์ป่าอีกและครั้งหลังสุดที่พรานทั้งคู่ได้เข้าไปนั่งห้างร่วมกันอีกครั้ง จากการที่พรานดูนั้นแกเข้าไปนั่งห้างมาแล้วทั้งคืน ไม่ได้สัตว์ตามที่ต้องการเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่กลับพบว่ากระทิงป่าที่เห็นนั่นเดินหากินอยู่ช่วงดึกๆ ห่างออกไปจากนั่งห้างราวๆสัก100 กว่าเมตร น่าจะเป็นกระทิงหนุ่ม เพราะเห็นว่าหากินอยู่ตัวเดียว รุ่งขึ้นจึงรีบเดินทางกลับเข้าไปหมู่บ้านตรงดิ่งเข้าไปที่บ้านของพรานเลี้ยงที่อยู่บ้านพอดี โชคดีที่ไม่เข้าไปล่าสัตว์ซะก่อน หลังจากที่พูดคุยกันอยู่ครู่เดียว เพราะต่างก็รู้กันดีอยู่แล้ว พรานดูแกก็รีบกลับไปที่บ้านอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะคันเนื้อคันตัวไปหมด ส่วนเมียแกก็ห่อข้าวห่อปลาใส่ย่ามไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ใกล้เวลาจะค่ำไปทุกที แต่พรานดูก็ใจร้อนจะรีบเดินทางเข้าป่าไปในตอนค่ำโดยไม่คิดว่าจะมีอันตรายใดๆเกิดขึ้น ซึ่งพรานเลี้ยงที่นัดหมายกันไว้ก็เห็นดีเห็นงามด้วย และได้ไปรอพรานดูอยู่แล้วที่ท้ายหมู่บ้าน เพราะแกไม่เคยตะเตรียมอะไรมากมายนัก เครื่องไม้เครื่องมือนั้นพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ตามวิสัยของพรานทั่วๆไป ทั้งคู่ก็รีบเร่งฝีเท้าเข้าป่าทันทีเมื่อพรานดูมาถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะมืดค่ำลงแต่ไม่มีอุปสรรคแต่อย่างใดสำหรับพรานทั้งสองที่เดินป่าแถบนี้มาแทบจะหลับตาเดินได้แล้วที่หมายที่พรานดูนั้นบอกทั้งสองก็เคยเข้าไปนั่งห้างมาก่อนแล้วแม้ว่าจุดที่พรานดูพบกระทิงหนุ่มอาจจะอยู่ห่างออกไปนิดหน่อยแต่ไม่ไกลมากนัก ระหว่างทางที่เดินเข้าไปก็ยังพอมีแสงจันทร์สาดส่องให้มองได้เห็นได้บ้าง ส่วนเสียงในป่าในยามค่ำคืนนั้นแทบจะฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงของอะไรบ้างและที่พรานทั้งสองต้องหลีกเลี่ยงก็คือพุ่มไม้ที่อาจจะมีสัตว์ดักทำร้ายเอาได้อีกอย่างก็คือกิ่งไม้แห้งที่การเดินทางในยามค่ำคืนอาจจะทำให้เกิดเสียงจนสัตว์ป่านั้นพุ่งพรวดเข้ามาทำร้ายได้อีกเช่นกัน แต่พรานทั้งสองก็ดั้นด้นมาจนถึงที่นั่งห้างที่เคยนั่งกันมาก่อน และพรานดูก็เพิ่งจะมานั่งอยู่เมื่อคืนวานนี้เองเวลาตอนนั้นก็ประมาณสักตี 3กว่าถือว่าทั้งคู่นั้นเดินไวมากจนไม่ได้พักเนื่องจากในยามค่ำคืนนั้นอากาศเย็นเลยไม่ค่อยจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนั่งพักกันครู่เดียวพรานดูก็บอกแผนกับพรานเลี้ยงก่อนจะแยกย้ายกันย่องไปหาจุดที่พรานดูนั้นบอกว่าเห็นกระทิงหนุ่มการที่จะเดินเข้าไปดักล่ายิงกระทิงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีอันตรายมากมายถ้ามันได้ยินเสียงผิดปกติจะพุ่งเข้าหาทันทีโดยไม่เกรงกลัวว่าผู้บุกรุกจะเป็นสัตว์ชนิดใด เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าโดยที่ไม่มีเสียงปืนดังแม้แต่นัดเดียวไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพรานดูหรือพรานเลี้ยงก็คงไม่มีใครเห็นกระทิงที่ว่าสักคน พรานดูแอบซุ่มดูอยู่ตรงที่แกเห็นกระทิงก็ไม่พบว่ามันจะออกมาให้ยิงแต่อย่างใด จึงได้เดินกลับมาที่นั่งห้างเดิมแล้วก็รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้าง มองหาพรานเลี้ยงเพราะเมื่อกระทิงไม่ออกมาก็ต้องกลับมาที่นั่งห้างตามที่ตกลงกันไว้ก่อน ใกล้จะถึงตี 5ก็ยังไม่เห็นว่าพรานเลี้ยงจะกลับมา มองไปที่ลานเนินเขาก็ไม่เห็นมีวี่แววกระทิงจะออกมาจนตี 5กว่าๆก็เห็นคนเดินดิ่งมาจากฝั่งที่เห็นกระทิงนั้นพรานดูเข้าใจว่าคงจะเป็นพรานเลี้ยงจนแน่ใจเมื่อพรานเลี้ยงนั้นเดินเข้ามาถึงใต้ห้างแต่พรานดูก็ต้องตกใจโดยที่ไม่ทันได้ถามไถ่อะไรเลย ที่เห็นพรานเลี้ยงนั้นยืนมองตาขวางร้องลั่นว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงทั้งร่างของพรานเลี้ยงนั้นเปื้อนไปด้วยเลือดพรานดูไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานเลี้ยงแต่ดวงตาของพรานเลี้ยงเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วผิดจากดวงตาของคนทั่วไป มันดูคล้ายกับดวงตาของเสือก่อนที่ร่างของพรานเลี้ยงนั้นจะกลับกลายมาเป็นเสือโคร่งลายพาดกร ไปต่อหน้าต่อตาของพรานดู พรานเลี้ยงเป็นเสือสมิงหรือว่าเสือสมิงกลายเป็นพรานเลี้ยงพรานดูทั้งตกใจทั้งสับสนจนทำอะไรไม่ถูกมือก็กำปืนเอาไว้แน่นส่องลงไปที่เสือสมิงตัวนั้นที่มันกำลังตะเกียกตะกายทำท่าจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างให้ได้ ตั้งแต่เป็นพรานมาก็ยังไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แกหลับหูหลับตาสับไกโป้งเดียว ร่างเสือโคร่งลายพาดกลอนนั้นก็หล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตุบ แกรีบลืมตามองลงไปด้านล่าง ก็เห็นว่าเสือสมิงนั่นนอนดิ้นพล่านก่อนจะแน่นิ่งไปในที่สุด เมื่อมองดูดีๆกลับพบว่าไม่เพียงแค่กระสุนปืนที่เจาะเข้ากลางหน้าผากอย่างเหมาะเหม็ง แต่ลำตัวของเสือสมิงนั้นยังมีร่องรอยบาดแผลอยู่หลายจุด คล้ายกับว่าถูกแทงด้วยของแหลม มีเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลทั่วทั้งตัว เมื่อฟ้าเริ่มสาง พรานดู่ก็รีบปีนลงจากนั่งห้าง เดินตามหาพรานเลี้ยงจนทั่ว สุดท้ายก็พบว่าได้กลายเป็นศพไปแล้ว อยู่อีกฝั่งที่พรานดู่นั้นเห็นกระทิง จากสภาพคงไม่พ้นถูกเสือตัวนั้นกัดกิน และยังมีร่องรอยเท้าของกระทิงและเสือเต็มไปหมด รอบๆบริเวณนั้นแกสันนิษฐานว่าเสือคงจะถูกกระทิงไล่ขวิดเอา จนหมดสภาพนอนหมอบอยู่แถวนี้ จนพรานเลี้ยงนั้นเข้ามาพบ และได้กลายเป็นเหยื่อในที่สุด วิญญาณของพรานเลี้ยงก็คงจะแค้นแกมาก ที่พรานดู่พามาตายอยู่กลางป่าแบบนี้ ทั้งๆที่แต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เป็นพรานมาไม่เคยที่จะเดินป่าล่าสัตว์ในตอนค่ำคืน ทำให้พรานดู่นั้นเกิดนึกเสียใจอยู่ไม่ใช่น้อย หลังจากนั้นไม่นาน พรานดู่เองแกก็เลิกอาชีพเป็นพรานไปในที่สุด